บทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
กิจกรรม ถุงปริศนา การใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า โดยคุณครูจิรัชยา ประบุญมี
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูอ้อมกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้ครูอ้อมก็มีกิจกรรมที่สนุกและได้รับความรู้กันนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมถุงปริศนาการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ซึ่งสัมพันธ์กับการใช้อวัยวะหรือส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นเองค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้มาสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัสและการลงความเห็นข้อมูลมากขึ้นนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆจะได้อธิบายการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าหรืออวัยวะภายนอกทั้งห้าอย่าง บอกความแตกต่างระหว่างการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลนั่นเองค่ะ ครูอ้อมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสังเกต แต่จะเป็นการสังเกตแบบใด เราไปดูกันนะคะ สำหรับกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ ที่เด็กๆจะได้ใช้การสังเกต นั่นก็คือ กิจกรรมถุงปริศนาค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบาย การใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าได้ เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ประสาทสัมผัส เพื่ออธิบายข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของสิ่งต่างๆได้
กิจกรรมนี้ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ การใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า กิจกรรมนี้ นักเรียนจะได้เรียนด้วยวิธีใด ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะทำอะไรได้ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนสามารถอธิบายความแตกต่างระหว่างการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการเรียนรู้กิจกรรมถุงปริศนา นั่นก็คือแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ สำหรับคนที่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม ให้เด็กๆเปิดหน้า สิบสาม ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม เด็กๆสามารถเรียนไปพร้อมกับครูอ้อมได้เลยนะคะ
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในกิจกรรมนี้คือ ถุงกระดาษสีน้ำตาลค่ะ สิ่งของปริศนา จะต้องมีกลิ่นและมีรสชาตินะคะ
ตอนที่ผู้ปกครองเตรียมสิ่งของให้เด็กๆนะคะ อย่าเพิ่งให้เด็กๆเห็น นำสิ่งของปริศนาเหล่านั้นใส่ถุงปริศนาสีน้ำตาลและปิดให้สนิทนะคะ
และไม้เสียบลูกชิ้น หักปลายแหลมออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
งั้นเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ ถ้าหากเด็กๆคนใดไม่สามารถเตรียมอุปกรณ์ได้ มาทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูอ้อมได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถกดปุ่มพักเพื่อเตรียมสิ่งของนะคะ แล้วกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อไปได้นะคะ มาแล้วค่ะ ถุงปริศนา เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับครูอ้อมกันเลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งเปิดถุงดูนะคะ ครูอ้อมก็มีคำถามมาถามเด็กๆนะคะหนึ่งคำถามค่ะ ว่าเด็กๆสงสัยหรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับถุงปริศนาใบนี้ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ครูอ้อมอยากให้เด็กๆช่วยกันคิดหน่อยค่ะว่า เราจะมีวิธีใดนะคะ ที่เราจะได้รู้ว่ามีอะไรที่อยู่ในถุงปริศนานี้หรือเปล่า ถ้ามองใกล้ๆ จะเห็นไหมคะ ครูอ้อมจะลองมองดูนะคะ เอ๊ะ แต่ครูอ้อมก็มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ จะทำยังไงดีล่ะคะ มีวิธีอื่นอีกไหมคะ แล้วถ้าครูอ้อม จับ แล้วบีบถุงล่ะคะ อุ๊ย อุ๊ย เอ๊ะ ข้างใน มีของอยู่ จับดูแล้ว รู้สึกว่า แข็งค่ะ แต่ก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีค่ะ ว่าคืออะไร แล้วจะทำยังไงต่อดีคะ ครูอ้อมจะลองเขย่าและฟังเสียงดูนะคะ เอ๊ะ มีเสียงด้วยค่ะ เดี๋ยวครูอ้อมจะเขย่าอีกครั้งนะคะ เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ สิ่งของที่อยู่ในถุงนี้ เขย่าแล้วมีเสียง แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะคะว่าคืออะไร
จากนั้นให้เด็กๆบันทึกผลในแบบบันทึกกิจกรรมไปพร้อมกัน โดยทำเครื่องหมายถูกในช่องที่เลือกนะคะ
เมื่อสักครู่ครูอ้อมเขย่าและฟังเสียงจะพบว่า มีเสียงหรือไม่มีเสียงคะ ใช่แล้วค่ะ มีเสียงนะคะ
แล้วสิ่งที่อยู่ในถุงคืออะไร ครูอ้อมขอตอบขนมนะคะ คำตอบของเด็กๆอาจจะไม่เหมือนครูอ้อมก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเสียงที่ฟังได้ หรือกับสิ่งที่เด็กๆเตรียมที่บ้านนะคะ
ต่อไปครูอ้อมจะดมกลิ่นนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะดมกลิ่นให้ดูนะคะ เอ๊ะ ก็มีกลิ่นอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ ครูอ้อมก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ากลิ่นอะไรเหมือนกัน ทีนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ ดูก็แล้ว จับก็แล้ว ฟังเสียงก็แล้ว ดมกลิ่นก็แล้ว แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่า สิ่งของที่อยู่ในถุงปริศนาเนี้ยคืออะไร เราได้ข้อมูลจากการสังเกตบางส่วน แต่ก็ยังลงความเห็นไม่ได้นะคะ ว่าสิ่งใดที่อยู่ในถุงกันแน่ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คำตอบกันใช่ไหมล่ะคะ แต่เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะว่า มีสิ่งของอีกหนึ่งอย่างที่ครูอ้อมให้เตรียมมา นั่นก็คือ ไม้เสียบลูกชิ้น นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเราจะเอาไม้เสียบลูกชิ้น มาทำอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราจะเอาไม้ลูกชิ้นนะคะ มาเจาะที่ถุงปริศนานะคะ เพื่อจะได้กลิ่นชัดขึ้น งั้นเรามาลองทำกันเลยค่ะครูอ้อมจะเจาะแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ แล้วทำยังไงต่อล่ะคะ เข้าใกล้นะคะ แล้วลองดมกลิ่นนะคะ อ่า ได้กลิ่นชัดขึ้นจริงๆด้วยค่ะ อืม มีกลิ่นนะคะ และครูอ้อมก็คิดว่ากลิ่นเนี้ยหอมมากๆเลยด้วยค่ะ
เมื่อครู่นี้ครูอ้อมใช้ไม้เสียบลูกชิ้น เจาะรูบนถุงแล้วดมกลิ่น จะพบว่ามีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นคะ ใช่แล้วค่ะ มีกลิ่นนะคะ แล้วสิ่งที่อยู่ในถุงคืออะไร ครูอ้อมก็ขอตอบขนมอีกนะคะ คำตอบของเด็กๆอาจไม่เหมือนครูอ้อมก็ได้ค่ะ
แล้วต่อมาทำอะไรต่อดีคะ เปิดถุง แล้วใช้มือล้วงสัมผัสสิ่งของที่อยู่ในถุงกันนะคะ แต่มีกติกานะคะ คือ ห้ามเด็กๆแอบดูนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะทำให้ดูนะคะเด็กๆ จะเปิดถุงแบบนี้ค่ะ แล้วล้วงเข้าไปสัมผัสใกล้ๆ อ๋อ ได้แล้วค่ะ ครูอ้อมมีความรู้สึกว่า แข็ง กดดูแล้วเหนียวเหนียวนิดๆนะคะ เอ๊ะ เป็นอะไรนะ พอกดแรงๆ แตก จะมีเสียงด้วยค่ะ แต่เราก็ยังไม่ได้คำตอบเลย ทำยังไงดีล่ะคะ
เมื่อครูอ้อมหลับตาแล้วสัมผัส จะพบว่า นิ่ม แข็ง แห้ง หรือเปียกคะ ใช่แล้วค่ะ จะมีลักษณะแข็งและเปียกนิดๆนะคะ แล้วสิ่งที่อยู่ในถุงคืออะไร ครูอ้อมก็ขอตอบขนมอีกนะคะ คำตอบของเด็กๆอาจไม่เหมือนครูอ้อมก็ได้ค่ะ
ต่อไป ครูอ้อมจะชิมนะคะ สิ่งที่ครูอ้อมเตรียมมา ชิมได้ไม่เป็นอันตรายใดๆค่ะ แต่ถ้าหากเด็กๆจัดกิจกรรมแบบนี้ หรือเห็นสิ่งของที่วางอยู่ทั่วไป จะหยิบเอามาชิม เอามากิน หรือเอาเข้าปาก ไม่ได้เลยนะคะเด็กๆ ต้องเป็นสิ่งที่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ ถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไรดี ถ้าจะชิม เราต้องปิดตาก่อนนะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวเราก็จะแอบเห็นก่อนนะคะ งั้นครูอ้อมจะหลับตา แล้วชิมนะคะ สิ่งที่ครูอ้อมชิมไปเมื่อสักครู่นี้ ครูอ้อมรู้สึกว่ามีรสหวานคุ้นมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่ครูอ้อมพูดไปทั้งหมด เด็กๆคิดว่าสิ่งของที่อยู่ในถุงปริศนาคืออะไรคะ เด็กๆลองนึกและทายกันดูนะคะ เอ๊ะ ขนมหรือเปล่าคะ
เมื่อครูอ้อมหลับตาแล้วชิมรส จะพบว่า มีรสหรือไม่มีรส ใช่แล้วค่ะ มีรสนะคะ แล้วสิ่งที่อยู่ในถุงคืออะไร ครูอ้อมก็ยังตอบขนมอยู่นะคะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าเป็นขนมจริงหรือเปล่า พร้อมกันไหมคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า อะไรคะเด็กๆ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวความออกมาให้ดู อ่า ข้าวโพดคั่วนั่นเองค่ะ เป็นสิ่งที่คุ้นเคยกันเลยนะคะ
นี่คือข้าวโพดคั่วนะคะ เมื่อครูอ้อมเปิดตาแล้วมองดู จะพบว่ามีสีและรูปร่างนะคะ ใช่แล้วค่ะ จะพบว่ามีสีเหลือง รูปร่างหยักๆนะคะ สิ่งที่อยู่ในถุงคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ครูอ้อมตอบเลยนะคะ คือข้าวโพดคั่วค่ะ และอีกหัวข้อนะคะ จากการสังเกต ฉันพบข้อมูลต่างๆ จึงลงความเห็นได้ว่า สิ่งที่อยู่ในถุงปริศนา คือ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือข้าวโพดคั่วนั่นเอง
จากกิจกรรมที่เราทำไปนะคะ กิจกรรมถุงปริศนา เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ว่าเรารู้อะไรจากการทำกิจกรรมนี้ค่ะ แล้วกิจกรรมถุงปริศนา เด็กๆได้ใช้ประสาทสัมผัสอะไรบ้างในการสังเกตถุงปริศนาของเรา ใช่แล้วค่ะ ใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างเลยใช่ไหมล่ะคะ
ต่อไปเรามาสรุปการเรียนรู้ในการทำกิจกรรม ถุงปริศนาการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้ากันนะคะ นั่นก็คือการสังเกต คือการใช้ประสาทสัมผัสในการบอกลักษณะสิ่งของต่างๆค่ะ ประสาทสัมผัสที่ใช้ในการสังเกตถุงปริศนาก็จะมี หู จมูก ปาก มือ และตานะคะ ซึ่งจะใช้ในการฟังเสียง การดมกลิ่น การชิมรส การสัมผัส และการมองดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หูในการฟัง ตอนเขย่าถุงปริศนาแล้วบอกว่ามีเสียงและไม่มีเสียงค่ะ ไปการใช้จมูกดมกลิ่นถุงปริศนา แล้วบอกได้ด้วยว่ามีกลิ่นและไม่มีกลิ่นนะคะ ไปการใช้มือสัมผัสสิ่งที่อยู่ในถุงปริศนา แล้วก็บอกได้ว่านิ่มหรือแข็งนั่นเองค่ะ และต่อไป ใช้ปากหรือลิ้นชิมรสสิ่งของที่อยู่ในถุงปริศนา แล้วบอกได้ว่ามีรสหรือไม่มีรสนะคะ และใช้ตามองดูสิ่งของที่อยู่ในถุงปริศนา แล้วบอกได้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เช่น มีสีและมีรูปร่างนั่นเองค่ะ
บางครั้งเราสามารถใช้ประสาทสัมผัสเพียงอย่างเดียวในการบรรยายและบอกลักษณะสิ่งของเหล่านั้นได้ แต่บางครั้งเราต้องใช้ประสาทสัมผัสหลายๆอย่างในการสังเกตด้วยนะคะ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าสิ่งของที่อยู่ในถุงปริศนาของเราคืออะไร เด็กๆมีวิธีอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะคือการใช้ข้อมูลที่ได้จากการสังเกตมาเทียบเคียงกับสิ่งที่เคยทำกับสิ่งที่มีความรู้มาก่อน อย่างเช่น เราเคยเห็น เคยได้กลิ่น หรือว่าเคยกินมาก่อนนั่นเองค่ะ เราก็เลยสามารถลงความเห็นได้ว่า สิ่งที่อยู่ในถุงปริศนาคือข้าวโพดคั่วนั่นเองค่ะ
นักเรียนหลักสูตรอินสปายและความสามารถพิเศษสำหรับคนที่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม ให้เด็กๆทำหน้า สิบสาม ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่ครูอ้อมพาเด็กๆทำกิจกรรมในบทเรียนแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม ให้เด็กๆทำในใบกิจกรรม รหัสที่ สี่สิบเก้า เรื่องถุงปริศนา โดยดาวน์โหลดใบกิจกรรมมาทำได้เลยนะคะ การทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรม รหัสที่ สี่สิบเก้า เรื่องถุงปริศนามาทำกันได้เลยนะคะ หากเด็กๆไม่มีเครื่องปริ้น และไม่สามารถปริ้นได้ ให้เด็กๆเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ได้จากใบสรุปความรู้ รหัสที่ สี่สิบเก้า ถุงปริศนาการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า และลิงก์ที่ครูอ้อมแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรมพร้อมแนบไฟล์และส่งใบกิจกรรมมาที่แพลตฟอร์มภายในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสิบสี่ กันด้วยนะคะ
สำหรับบทเรียนออนไลน์นี้นะคะ ครูอ้อมก็ขอจบกิจกรรม ถุงปริศนาการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ